ชื่อว่าเราจะเป็นกลไกหนึ่งที่รัฐบาลเนี่ยจะนำมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ค่ะ
อือฮึอันนี้เลยความกังวลบางคนเศรษฐกิจโลกแล้วก็ในเมืองเองตรงนี้ทางเรามีความกังวลเรื่องอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะ ต้องเรียนว่าในเรื่องของการรับสร้างบ้านก็ปรับตัวตามภาวะเศรษฐกิจอยู่ตลอดมา อย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่าถึงช่วง 40 ที่เกิดขึ้นมาดีมานด์ของการรับสร้างบ้านก็เรียกว่ามีผลกระทบน้อยมากค่ะอันตรงนี้เนี่ยถามว่าเรากังวลไหม เป็นธุรกิจอุตสาหกรรมเดียวที่มีการปรับตัวเร็วและสอดคล้องกับ เวลาณปัจจุบันในห้วงเวลานั้นมากๆค่ะ ก็ถามว่ากังวลมากไหมต้องเรียนว่าค่าครองชีพ ผู้บริโภคมากขึ้น ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้นนะคะราคาบ้านก็ต้องขยับขึ้น
อือฮึ
ก็จะเป็นกลไกของตลาดปกติค่ะ
โอเคสุดท้ายอยากฝากอะไรถึงสมาคมเนี่ยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะก็สุดท้ายแล้วนะคะก็ฝากนะคะ สำหรับท่านที่สนใจจะสร้างบ้านนะคะก็ เชิญค่ะสมาคมธุรกิจสร้างบ้านมีสมาชิกพร้อมที่จะให้บริการนะคะ หลายหลายบริษัทมากๆและเป็นบริษัทที่มีคุณภาพนะคะเชื่อว่าบ้านที่เป็นบ้านในฝันของทุกๆท่านบ้านที่ท่านอยากจะได้เนี่ยคุณภาพบ้านจากสมาชิกทุกคนในบริษัทรับสร้างบ้านเนี่ยยินดีที่จะให้บริการอย่างเต็มที่ค่ะ
คือสร้างบ้านได้บ้านแน่นอน
ค่ะต้องขอบพระคุณนะคะค่ะ
ค่ะก็รับทราบถึงนโยบายและแผนการบุกตลาดปีนี้ของสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านกันไปแล้วนะคะซึ่งมีความน่าสนใจมากเลยทีเดียวส่วนช่วงหน้าท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะเพราะเราจะพาท่านผู้ชมไปชม รู้จักกับบริษัทอะไรคอยติดตามชมได้นะคะแต่ช่วงนี้พักชมโฆษณากันสักครู่ค่ะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด แตกตื่นงาน O2 ทะลักกว่า 40,000 คน โครงการคืนชีวิตให้กับแผ่นดิน น้ำเห็ดสกัดเดือดตัวแทนขาย โอเวอร์เคลมผ่านเว็บแจ้งจับล้างบาง ชำแหละกองทุนประกัน 50,000 ล้าน ไทยทุ่มไม่อั้น ซื้อคุ้มครองสูงสุดในโลก สงครามตลาดน้ำดื่มร้อนระอุหลังสำลักน้ำ รุ่นใหญ่จุดชนวนปรับครั้งใหญ่หั่นแชร์ผู้นำ เปิดศึกสินค้าแบรนด์เกาหลีบุกไทย ค่ายเก่าใหม่เล่นบทบู๊ขยี้ตลาดสนั่นเมือง วัดกึ๋นขายตรงน้องใหม่ปีมังกร หงายไพ่หมดหน้าตักเดิมพันหวังแจ้งเกิด มิเชล ชูธงรบปี 55 กางตำราขับเคลื่อนธุรกิจพิชิตเป้า 3,000 ล้าน ช่อง 7 ยุคไร้มนต์สะกดคุณแดง จับตาดารานักแสดงหอบผ้าข้ามฝั่ง หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผมไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น กว่า 10 ปี ครอบครัวนักธุรกิจ New Life เติบโต มั่นคง ด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมาย ภายใต้ปณิธานที่ว่า เราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ประชาชน ด้วยความเชื่อมั่นในสินค้าที่ดี และมีคุณภาพสูง ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
10 ปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
ถ้าผมไม่ตัดสินใจในวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ เพื่อนผมมาแนะนำให้ทำธุรกิจ ใครจะกล้าคิด ว่าเราจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นธุรกิจขายตรงที่แตกต่างและแข่งขันได้ แปลงทุกรายจ่ายของเครือข่ายให้เป็นรายรับ ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์จากสาขาทั่วประเทศ ในที่สุดความฝันและอนาคตของเราก็เป็นจริง
เจริญโอสถธุรกิจขายตรงของคนไทยเพื่อคนไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเปิดโลกอสังหากับดิฉันรัตนาเอิบอิ่มแล้วนะคะ และวันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ในงานแถลงข่าว ถึงผลประกอบการในปีที่ผ่านมา พร้อมการเปิดตัวโครงการใหม่ล่าสุดเดอะเอ็กต้าของน้องบุญนั่นเองค่ะ และผู้ที่จะพาเรารับทราบรายละเอียดนั่นก็คือคุณมานะจีรนภากุล กรรมการผู้จัดการบริษัทน้องบุญจำกัด ไปชมกันได้เลยค่ะ
บริษัทน้อมบุญก็เป็นบริษัทที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์โดยที่เราจะเน้นทางด้านโครงการอสังหาริมทรัพย์แนวราบครับก็โครงการก็บริษัทจัดตั้งมาได้ประมาณ5ปีครับก็มีทุนจดทะเบียนเริ่มต้นอยู่ที่60ล้านบาทครับตอนนี้เนี่ยเราพัฒนาโครงการ เรียกว่าเสร็จสิ้นไปแล้ว2โครงการคือโครงการเลอนครินทร์ครับแล้วก็โครงการเลอนิโอ ตั้งอยู่บนถนนศรีนครินทร์จังหวัดสมุทรปราการ
แล้วมองภาพรวมตลาดอสังหาในปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นตลาดเป็นปีที่ตลาดค่อนข้างจะผันผวนครับตอนต้นปีเนี่ยก็จะตลาดจะค่อนข้างจะเป็นไปได้ด้วยดีครับก็จนมาจนถึงประมาณเกือบไตรมาส 4ที่ตอนนั้นก็มีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่แล้วก็ทุกคนก็รอดูนโยบายกระตุ้นอสังหา แล้วก็ตามด้วยเรื่อง อุทกภัยครับซึ่งก็ทำให้ตลาดเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านโครงสร้าง ค่อนข้างจะพอสมควรครับก็เป็นปีที่ค่อนข้างจะน่าจดจำระดับหนึ่งเลยครับ
อือฮึแล้วในส่วนของน้องบุญเองนะคะเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ไหมคะในปีที่ผ่านมาค่ะ
ครับก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกว่าเป็นไปตามเป้าหมายเราตั้งยอดขายตอนต้นปีไว้จริงๆตั้งไว้แค่300ล้านเท่านั้นเองแต่ว่าเราก็ปิด ไปที่ประมาณ320ล้าน ครับโดยที่ การโอนเนี่ยก็มีการชะลอ จำนวนนิดหน่อยในเดือนธันวาที่ก็มาโอนในปีนี้ไม่งั้นก็อาจจะได้มากกว่า320ด้วยซ้ำไปปีนี้บริษัทน้อมบุญก็จะมีเปิด2โครงการครับก็จะเป็นโครงการ Learn Extra จะเป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง7เมตรครึ่งขนาด30ตารางวาขึ้นไป โครงการ Learn Extra เนี่ยก็จะเปิดตัวเป็นทางการเดือนพฤษภาคมปีนี้เสร็จแล้วก็ประมาณเดือนมิถุนาหรือกรกฎาเนี่ยก็จะมีโครงการบ้านเดี่ยว จำนวน76ยูนิตครับก็จะเปิดตัวมาก็2โครงการมูลค่าโครงการก็รวมกันอยู่ประมาณ 1,000 ล้าน
แล้ววางแผนกลยุทธ์การบุกตลาดปีนี้ยังไงบ้างอะคะ
ก็ วางแผนของเราเนี่ยคือว่าเราจะเน้นทางด้าน นวัตกรรมการออกแบบในส่วนของ Learn Extra เนี่ยคือเนื่องจากการแข่งขันในตลาดอสังหาเนี่ยก็ค่อนข้างจะสูงแล้วก็โดยเฉพาะในตลาดทาวน์โฮมเนี่ย สินค้าในตลาดเนี่ยจะ มีความ เหมือนกันค่อนข้างมากคือว่าหน้ากว้างอาจจะ5เมตรครึ่ง ถึง6เมตรแล้วก็พื้นสูง3ชั้นหรือ3ชั้นแล้วแต่ location แล้วก็ฟังก์ชันการใช้สอยภายในเนี่ยจะคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นแนวทางกลยุทธ์ของเราเนี่ยก็คือว่าเราตั้งใจจะพัฒนาสินค้าที่ไม่มีในตลาดแล้วก็จับกลุ่มตลาดที่ค่อนข้างจะ เฉพาะเจาะจงครับเราก็เลยใช้นวัตกรรมทางด้านการออกแบบ เข้ามาเพื่อที่จะเป็นการลดการแข่งขันโดยตรงนอกจากนั้นเนี่ยก็ปีนี้เนี่ยเราก็เปิดตัว Le Square Clubhouse ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น Clubhouse ที่มี Facility ค่อนข้างจะครบ เทียบกับโครงการอื่นๆในแถวๆนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่มีฟิตเนสขนาดใหญ่ มีสนามแบด โรงยิม แล้วก็ซาวน่าแล้วก็มีบริการอาหาร ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้สำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าในโครงการของเราอันนี้ก็เราไม่ได้เปิดให้คนนอกเข้ามาใช้นะครับอันนี้ก็คือว่าเราต้องตั้งใจให้มันเป็น Exclusive สำหรับคนที่อยู่ในเป็นลูกค้าของเราครับ โดยที่เราทางบริษัทน้อมบุญจะเป็นคนบริหารดูแลสโมสรตรงนี้เองเพื่อที่จะให้มันสามารถที่จะมีคุณภาพที่ดีตลอดไป
แล้วในส่วนของเลต้านี่ช่วงเปิดตัวนี่มีแคมเปญอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ตอนนี้เนี่ยจะเป็นแคมเปญเรื่องราคา ก็จะเป็นราคาที่ 4.19 ล้านสำหรับขนาดที่ดิน 30 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 230 ตารางเมตร ก็จะมีของแถม standard ก็จะเป็นส่วนของปั๊มน้ำแท้งน้ำ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัว ที่เป็น top แกรนิตให้ครับก็ตอนนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นราคาเป็นหลัก ครับแต่ว่าพอเปิดตัวจริงเนี่ยเดี๋ยวเราก็อาจจะหาแคมเปญที่ อาจจะแรงขึ้นแต่ว่าตอนนั้นราคาก็อาจจะมีการปรับขึ้น
มองไว้ที่จะปรับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะมองไว้ยังไงคะ
ก็ ในแง่ของเป็นเปอร์เซ็นต์คงไม่ได้มองว่าเป็นมากครับแต่คงจะเป็นลักษณะว่าดู ผลตอบรับในช่วงที่เรายังไม่ได้เปิดตัวเต็มที่ก่อนถ้าเกิดว่า ผลตอบรับดีเนี่ยเราก็อาจจะดูราคาที่อาจจะปรับตัวสูงขึ้นพอสมควรครับ
ตรงนี้นี่จะเริ่มเปิดขายเมื่อไหร่คะสำหรับเรือเอ็กต้าค่ะ
เปิดขายจริงจังนี่คือบ้านตัวอย่างเราจะเสร็จประมาณเดือนพฤษภาครับเพราะฉะนั้นก็คือเปิดตัวจริงจังเนี่ยก็คงจะเป็นเดือนพฤษภาครับเราตั้งเป้าไว้ว่าจะปิดโครงการได้ภายใน2ปี ครับก็คิดเป็นอัตราการขายก็อยู่ประมาณ4หลังถึง5หลังต่อเดือน ครับซึ่งตรงนี้เราค่อนข้างมั่นใจว่าเราสามารถทำได้แน่นอน
และมองการแข่งขันในย่านนี้เป็นไงบ้างนะคะ
การแข่งขันในย่านนี้เนี่ยผมว่าแต่ละโครงการเขาก็เหมือนกับว่ามีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของตัวเอง ครับแล้วก็แถวนี้เนี่ย เป็นพื้นที่ที่มีการอยู่อาศัยค่อนข้างจะหนาแน่นแล้วก็ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายเนี่ยก็มีความสามารถในการซื้อแล้วก็ ดังนั้นเนี่ยคือการแข่งขันเนี่ยถึงแม้ว่าจะสูงบ้างแต่ว่าการแข่งขันไม่ได้เป็นลักษณะว่าแข่งกันโดยตรงโดยที่ห้ามหัน กันในลักษณะสูงเกินไป